สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับใน อี พี ที่ เก้า นี้นะคะ พี่นัทจะพูดถึงในเรื่องของวิธีการใส่อารมณ์เพลง แล้วก็ในเรื่องของการแสดงออกบนเวทีนะคะ แบบนักร้องมืออาชีพว่าจะต้องทำยังไงนะคะ หลายๆคนร้องเพลงเพราะค่ะ เสียงดี แต่ว่าคนฟังเนี่ยกลับไม่รู้สึกอะไรเลย เป็นเพราะอะไร ทำไมถึงเป็นแบบนี้ คำตอบก็คือคุณเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ใส่อารมณ์ลงไปในเพลงนั่นเองค่ะ หรือใส่ไม่ตรงจุดนั่นเองค่ะ วันนี้พี่นัทจะมาบอกวิธีในเรื่องของการใส่อารมณ์ให้คนฟังอิน แล้วก็ทำตามได้จริงนะคะ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องเคยอกหัก หรือเสียใจในเรื่องของการร้องเพลงเศร้า มาก่อนเลยล่ะค่ะ ให้คุณทำตามแบบนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้คุณเนี่ยทำความเข้าใจในเรื่องของอารมณ์ในเพลงก่อนนะคะ อารมณ์ในเพลงเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นความรู้สึกที่ตรงกับเรื่องราวของเพลงเพลงนั้นนะคะ ในทุกๆเพลงก็จะมีเรื่องราวของเพลงแตกต่างกันออกไปนะคะ เช่นเพลงอาจจะมีการอกหัก คิดถึง รักแรก หรือเสียใจ ดีใจ หรือภูมิใจนั่นเอง ซึ่งคุณเนี่ยก็จะต้องรู้ว่าเพลงนี้ต้องการให้คนฟังเนี่ยรู้สึกอินในเรื่องของอะไรนะคะ แล้วเราเนี่ยก็ถ่ายทอดสิ่งนั้นออกมานั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างก็คือเพลงเจ็บที่ไม่ได้เชิญนะคะ เพลงเพลงนี้ต้องการที่จะสื่อถึงในเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่รักกับผู้ชายคนหนึ่งมากๆ แล้วผู้ชายเนี่ยก็ทำให้เขาเจ็บแล้วก็ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ กับการมีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ซึ่งเขาอยู่แบบทุกข์ทรมาน แล้ววันหนึ่งเขาก็ทำใจได้ว่าความเจ็บที่เขาไม่ต้องการแบบนี้ เขายอมแยกกันอยู่ หรือให้มันจบจบไปนะคะ เดี๋ยวพี่นัทจะยกตัวอย่างมิวสิกวิดีโอพร้อมกับเพลงเพลงนี้มาในคลิปด้วยนะคะ ซึ่งก็ได้รับการอนุญาตจากศิลปินนั่นคือคุณคริสตี้นะคะ เพลงเพลงนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวพี่นัทจะให้คุณดูก่อนแล้วก็จะอธิบายไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สองในเรื่องของการวิเคราะห์เนื้อเพลงก่อนนะคะ ก็คือวิเคราะห์ง่ายๆเลยค่ะ ให้คุณเนี่ยอ่านเนื้อเพลงเพลงนั้นก่อนนะคะ แล้วก็ให้แบ่งเป็นตอนต้น ตอนกลาง แล้วก็ตอนท้ายค่ะ แล้วก็หาจุดพีคของเพลงเพลงนั้นว่าจุดพีคอยู่ตรงไหนนั่นเองนะคะ ซึ่งเพลงที่พี่นัทยกตัวอย่างคือเจ็บที่ไม่ได้เชิญ จุดพีคของเพลงเพลงนี้ก็จะอยู่ที่ท่อนฮุกนะคะ นั่นก็คือไม่ได้คิดไม่ได้ฝันถึงเรื่องวันเก่าๆ แต่ทำไมภาพของเขายังติดอยู่ที่หัวใจ ก็คือท่อนนี้นักร้องเขาจะใส่อารมณ์ลงไป ซึ่งท่อนนี้น้ำเสียงที่ออกมาจะบ่งบอกไปด้วยพลังของเนื้อเสียงของความเจ็บช้ำ ความเจ็บปวดที่ผู้ชายคนหนึ่งยัดเยียดสิ่งที่เขาไม่ต้องการมาให้กับตัวเขาเองนั่นเอง ซึ่งคุณคิตตี้เนี่ยเขาสามารถที่จะถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังกันก็แล้วกัน ข้อที่สาม ในเรื่องของการใช้น้ำเสียงถ่ายทอดอารมณ์นั่นเองนะคะ เสียงที่มีอารมณ์เป็นแบบไหน ก็คือถ้าเกิดว่าเสียงเศร้าเนี่ยจะทำให้เสียงที่ร้องออกมานั้นเบานะคะ แล้วก็ลงท้ายเนี่ยเสียงจะราบหรือว่าสั่นนิดๆนั่นเองนะคะ ส่วนเพลงรักก็เสียงที่ออกมาจะเป็นลักษณะโทนเสียงนุ่มนะคะ อุ่นแล้วก็มีลมหายใจเยอะนั่นเองค่ะ สำหรับเสียงที่ออกมาแบบว่าเสียงโกรธนะคะ เสียงก็จะเป็นลักษณะเสียงแข็งมีพลัง แล้วก็อาจจะมีการเหน่อๆบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วเสียงที่บ่งบอกถึงในเรื่องของความคิดถึง ก็เสียงที่ออกมานั้นก็จะเป็นลักษณะเสียงลอยๆ มีเว้นวรรคบ้าง เนิบบ้างช้าบ้างนะคะ ฝึกง่ายๆเลยค่ะ ให้คุณเนี่ย เอ่ออาจจะลองพูดประโยคคำว่าฉันรักเธอก็ได้นะคะ แบบดีใจ แบบเศร้า แบบเจ็บ แบบเหงา หลายรูปแบบไปเลยค่ะ แล้วก็ลองฟังในเรื่องของความแตกต่างของน้ำเสียง แบบนี้นี่แหละค่ะ ที่เราเรียกว่าการใส่อารมณ์ลงไปนั่นเอง ข้อที่สี่ ในเรื่องของการใช้สีหน้าแล้วก็ภาษากายนะคะ คนฟังเนี่ยเขาจะไม่ได้แค่ฟังเสียงอย่างเดียวนะคะ เขาจะมองหน้าคุณด้วยค่ะ ก็คือว่าคุณเนี่ยจะต้องมีความรู้สึกในเรื่องของการฝึกสีหน้าให้เป็นด้วยนะคะ ลองร้องเพลงหน้ากระจกดูค่ะ แล้วก็ดูว่าสีหน้าเราเนี่ยสอดคล้องกับเนื้อหาหรือเพลงเพลงนั้นหรือเปล่า เช่นเพลงนี้บ่งบอกอารมณ์เศร้า เราทำสีหน้ายังไง เพลงนี้ดีใจ เพลงนี้สนุก เราทำสีหน้ายังไง สีหน้ากับอารมณ์เพลงไปด้วยกันหรือเปล่านั่นเองนะคะ ข้อที่ห้า ในเรื่องของการเชื่อมอารมณ์ผ่านประสบการณ์ของตัวเอง ไม่ต้องรอให้ชีวิตของเรานั้นเจ็บผิดหวังหรืออกหักจริงๆนะคะ ถึงจะร้องเพลงเจ็บได้ วิธีง่ายๆค่ะ ให้คุณเนี่ยนึกถึงเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงก็ได้ค่ะ เช่น ถ้าเกิดว่าเพลงนั้นเป็นเพลงที่อกหัก เราอาจจะนึกถึงตอนที่เราผิดหวังกับใครสักคนก็ได้นะคะ หรืออินกับในเรื่องของคนอื่นก็ได้ค่ะ เช่น เราอาจจะดูหนังมาแล้วเราเศร้าเราประทับใจ เราก็อาจจะดึงอารมณ์ความรู้สึกตรงนั้นมาใช้ในบทเพลงก็ได้ค่ะ คนที่เป็นนักร้องเนี่ยจะต้องรู้จักการเชื่อมใจกับเพลงให้ได้เสมอนะคะ ข้อที่หก ในเรื่องของเทคนิคการฝึกใส่อารมณ์ วิธีฝึกเนี่ยคุณสามารถทำได้ที่บ้านเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ หนึ่ง ให้คุณเนี่ยฝึกพูดก่อนร้องนะคะ สอง ให้คุณอ่านเนื้อเพลงออกเสียงเหมือนกับการเล่าเรื่อง การฝึกจับอารมณ์ก่อนที่คุณจะร้องเพลงนั่นเองค่ะ แล้วก็ สอง ให้ฝึกหลับตาเวลาร้องเพลง การหลับตาแล้วร้องเพลงช้าๆ จะช่วยสร้างอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของการดึงอารมณ์เค้นอารมณ์ออกมาได้อย่างดีนะคะ สาม ให้ฝึกกับเพลงเดิมๆเนี่ยหลายรอบค่ะ ในทุกๆครั้งให้พยายามเปลี่ยนอารมณ์นิดๆนะคะ เช่น รอบแรกเราอาจจะเศร้าแบบนี้ รอบที่สองอาจจะเพิ่มความเศร้าเข้าไปอีกอะไรแบบนี้นะคะ ข้อที่สี่ ให้อัดคลิปของตัวเองดูนะคะ ว่าเราเนี่ยทำให้คนดูเขารู้สึกไหม ถ้าเกิดว่าเราดูของตัวเราเองแล้ว เรายังไม่รู้สึก คนดูเขาก็ไม่รู้สึกนั่นเองค่ะ การร้องเพลงไม่ใช่แค่แบ่งว่าใครร้องเสียงสูงกว่าหรือว่าเพราะกว่านะคะ แต่คือการที่เราเนี่ยทำให้คนดูรู้สึกตามได้มากกว่านั่นเองค่ะ นั่นคือเสน่ห์ของการเป็นนักร้องที่แท้จริงนะคะ ต่อมาพี่นัทจะมาพูดถึงในเรื่องของการแสดงออกบนเวทีแบบมืออาชีพทำยังไงนะคะ เวลาที่คุณร้องเพลงบนเวทีเนี่ยสิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่เสียงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามันคือการแสดงออกด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่นิ่งๆ น้ำเสียงจะดีแค่ไหน คนดูก็ไม่อินค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ยินแค่หูนะคะ แต่ว่าเขาดูด้วยตาด้วยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะรู้สึกได้ด้วยใจนั่นเองค่ะ ดังนั้นมือของเราก็สำคัญมากนะคะ การใช้มือประกอบกับคำร้อง เช่นคำร้องที่อาจจะร้องว่าคิดถึง ก็อาจจะจับที่อก หรือยื่นมือออกไปนะคะ เหมือนกับอยากให้ได้กลับมาอะไรแบบนั้นเป็นต้นนะคะ สีหน้าก็อย่าลืมค่ะ เพลงเศร้า หน้าตาก็จะต้องอ่อนโยน เศร้านิดๆ ไม่ยิ้ม ส่วนเพลงสนุกก็อาจจะยิ้มให้สุดๆไปเลยค่ะ ใส่พลังลงไปให้เต็มที่เลยค่ะ การแสดงออกบนเวทีแบบมืออาชีพนะคะ พี่นัทก็นำภาพของคุณคริสตี้มาให้ดูเพื่อเป็นการเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราร้องเพลงบนเวที สิ่งที่คนดูสัมผัสได้ไม่ใช่แค่เสียงร้องนะคะ แต่คือพลังของการสื่อสาร ถ่ายทอดอารมณ์ในเพลงนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันเพิ่มเติมนะคะ ว่าเราเนี่ยจะสื่อสารอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็เรื่องราวของเพลงผ่านสีหน้า ท่าทาง แล้วก็สายตาได้ยังไงนะคะ เพราะว่านักร้องที่คนจดจำเนี่ยไม่ใช่คนที่เสียงดีที่สุดค่ะ แต่คือคนที่ทำให้คนดูรู้สึกได้นั่นเองค่ะ วันนี้พี่นัทจึงนำภาพมิวสิกวิดีโอของคุณคริสตี้มาให้กับทุกๆคนได้ดูกัน เพราะว่าคุณคริสตี้เนี่ยเขาจะค่อนข้างเป็นมือโปรแล้วนะคะ หรือพูดง่ายๆเลยก็คือเป็นมืออาชีพแล้วนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนเนี่ย พี่นัทอยากจะให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้เป็น ตัวอย่างของการแสดงสดบนเวทีเล็กๆนะคะ ที่เราสามารถจะนำภาพมาให้ดูได้ ซึ่งถ้าเกิดว่า เวทีใหญ่ๆ พี่นัทไม่สามารถที่จะนำมาให้ดูได้ เพราะว่ามันติดเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ อันนี้สามารถที่จะนำมาให้กับทุกคนได้ดูกัน ซึ่งพี่นัทอยากจะ พาทุกคนเนี่ยมาดูในเรื่องของอารมณ์ การถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก การใช้ มือ สีหน้าแววตา แล้วก็การเดินบนเวที การ entertain จะสังเกตเห็นได้ว่าการเป็นนักร้องที่ดี เวลาที่เราร้องเพลง เราไม่ได้ยืนเฉยๆนะคะ เหมือนกับเราไปยืนร้องเพลงแบบเคารพธงชาติอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะคะ การใช้เวทีก็จะต้องใช้ให้ให้เวทีนั้นคุ้มค่านั่นเอง คืออาจจะมีการเดินไปตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างนะคะ แล้วก็มือไม้การแสดงออกก็คือต้องสัมพันธ์กับเพลงนั่นเองค่ะ พี่นัทก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยดูไว้เป็นตัวอย่างนั่นเองนะคะ หลังจากที่ได้ดูรูปกันไปคร่าวๆแล้วนะคะ พี่นัทอยากจะบอกแบบนี้นะคะ พี่นัทอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจหลักการก่อนนะคะ ก็คือหนึ่งการร้องเพลง ก็เท่ากับการเล่าเรื่องนั่นเอง อย่าร้องเพลงแบบท่องจำนะคะ ให้คิดว่าเราเนี่ยกำลังเล่าเรื่องผ่าน เสียงแล้วก็ร่างกายของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ทุกๆเพลงเนี่ยจะมีเรื่องราว ก็จะต้องดูว่าใครเป็นคนพูด แล้วพูดกับใคร ความรู้สึกของเพลงเพลงนั้นเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ ข้อสอง ผู้ฟังเนี่ยมักจะมองร่างกายเราก่อนฟังเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นท่าทางสีหน้าแล้วก็สายตาก็คือสิ่งที่สัมผัสก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ายืน อย่ายืนเฉย อย่าหน้าเฉย อย่ายืนแข็งนะคะ เพราะคนจะรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่มีอารมณ์ร่วมในการร้องเพลงนั่นเองค่ะ ทำให้คนดูเนี่ยน่าเบื่อ แล้วก็เกิดความไม่ประทับใจในตัวของผู้ร้องได้นะคะ ในตอนต่อมาก็คือตอนที่สองนะคะ พี่นัทจะพูดถึงในเรื่องของเทคนิคการใช้ร่างกายสื่อสาร อย่างแรกเลยเนี่ย ข้อที่หนึ่งในเรื่องของการใช้มือ มือคือเครื่องมือสื่อสารที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ห้ามยกมือพร่ำเพรื่อ แต่ให้ใช้เฉพาะช่วงที่สำคัญสำคัญค่ะ เช่นคำว่าเธอ ก็คือชี้ออกไป คำว่าหัวใจ ให้ชี้กลับมาที่หน้าอกนะคะ คำว่าฝันหรือไกล ก็คือให้ยื่นมือขึ้นฟ้าไปเลยค่ะ ให้ลองฝึก ยืนหน้ากระจกแล้วก็เปิดเพลงลองทำดูนะคะ ข้อที่สองในเรื่องของการใช้สายตา อย่าหลบตาคนดูค่ะ ให้ลองเลือกจุดมองสามจุดดังนี้นะคะ เวลาที่เราอยู่บนเวที สามจุดที่เราจะต้องมองนั่นก็คือหนึ่งตรงกลาง สองด้านซ้าย และสามก็คือด้านขวานั่นเองนะคะ ให้มองสลับไปมาอย่างเป็นธรรมชาติ เพื่อเชื่อมโยงกับผู้ชมนั่นเองนะคะ อย่ามองจุดใดจุดหนึ่ง แค่จุดเดียวนะคะ เพราะคนที่เขามาดูเนี่ย เขาไม่ได้อยู่แค่จุดเดียวที่เรามอง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่บนเวทีทุกสายตาจับจ้องมาที่ตัวเรา แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องมองกวาดสายตาไปรอบๆเวทีนั่นเอง เพื่อให้คนที่มาดูเราเนี่ยรู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับคนที่มาดูนั่นเองนะคะ ข้อที่สามในเรื่องของการใช้สีหน้า หน้าเนี่ยคือหน้าต่างของอารมณ์นะคะ ถ้าเกิดว่าเพลงเศร้า หน้าก็จะต้องเอ่อแสดงออกมาในลักษณะของความอ่อนโยน ไม่ยิ้มเยอะ หน้านุ่มๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพลงสนุก ตาเนี่ยสำคัญค่ะ คือตาจะต้องยิ้ม มีความสดใส ร่าเริงนะคะ ปากก็จะต้องยิ้ม หัวใจก็จะยิ้มตามนั่นเองค่ะ น้ำเสียงที่ออกมาก็จะดูแล้วมีความสนุกนั่นเองค่ะ ให้ฝึกเปิดกล้องหน้านะคะ แล้วก็ลองร้องเพลงแต่ละเพลงที่คุณชอบเลยค่ะ ก็จะได้ดูตัวเองไปด้วยในตัวนะคะ ในบทต่อมานะคะ พี่นัทจะพูดถึงในเรื่องของสายตาส่งพลัง ส่งอารมณ์ วิธีการสบสายตาคนดูไม่ให้เขิน ก็คือว่าคุณเนี่ยจะต้องมองคนดูแบบเป็นเพื่อน เป็นญาติ หรือเป็นคนรักคุณนั่นเองค่ะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยเกิดการไม่เขินได้นะคะ มองกล้องก็ต้องมองแบบคนที่มีพลัง ไม่ได้มองแบบเราอายกับใครสักคนหนึ่งอะไรแบบนั้น ก็สรุปง่ายๆเลยนะคะ ในเรื่องของการแสดงออกบนเวทีแบบนักร้องมืออาชีพเนี่ย สิ่งที่สำคัญแล้วก็คุณจะต้องรู้ ก็จะเป็นในเรื่องของ หนึ่งก็คือการเข้าใจพื้นฐานการแสดงออกบนเวที ให้ความสำคัญของการสื่อสารผ่านร่างกายนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องด้วยเสียงแล้วก็ท่าทางค่ะ ความแตกต่างระหว่างการยืนร้องกับการแสดงออกเป็นยังไงนะคะ ในส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการใช้มือยังไงให้คนดูอินนั่นเอง ก็คือคุณเนี่ยจะต้องฝึกในเรื่องของการใช้มือให้สัมพันธ์กับเนื้อเพลงนั่นเองนะคะ ใน คลิปที่สามหรือตอนที่สามเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการ ใช้สายตา ให้ทรงพลังเวลาที่คุณส่งอารมณ์ออกไปในเรื่องของการร้องเพลงให้กับคนฟังนั่นเอง แล้วสี่นั่นก็คือในเรื่องของสีหน้า ของนักร้อง ที่จะต้องส่งออกไปถ่ายทอดออกไปให้ตรงกับเพลงนะคะ เพื่อให้คนฟังคนดูเนี่ยรู้สึกอินไปกับคุณนั่นเอง ห้านั่นก็คือในเรื่องของบุคลิกภาพที่คุณเนี่ย ใช้บนเวทีเป็นยังไงดูเป็นมือโปรหรือมือสมัครเล่นนั่นเอง ในเรื่องของการวางมือวางเท้าจะต้องทำยังไงให้ดูดี การยืน การเดิน การย้ายตำแหน่งเดินไปมาบนเวทีจะต้องทำยังไงนะคะ ฝึกการเดิน การเข้ากล้องอย่างมั่นใจ การจับไมค์จะต้องทำยังไง ตรงนี้ต้องฝึกนะคะ หก นั่นก็คือในเรื่องของการแสดงอารมณ์ เพลง ประเภทต่างๆ คุณจะต้องทำการบ้านว่าเพลงที่คุณร้องนั้น เป็นเพลงรัก อ่อนโยน นุ่มลึก ต้องแสดงอารมณ์ยังไงนะคะ เพลงเศร้าต้องแสดงอารมณ์ยังไง เพลงสนุก เพลงเร็ว ต้องทำยังไง พวกนี้คุณจะต้องทำการบ้านให้ดีนั่นเองนะคะ ซึ่งในแต่ละ ความสำคัญพี่นัทก็จะมีเป็นคลิปสั้น ไว้ให้ก็ลองไปดูกันก็แล้วกันนะคะ ก็จะเป็นแยกมาให้โดยเฉพาะเลยว่าแต่ละอย่างจะต้องทำยังไงในเรื่องของการใส่อารมณ์ การ ใช้มือใช้ภาษากายอะไรพวกนี้ก็จะมีอยู่ในคลิปสั้นอยู่แล้วนะคะ ก็ลองไปเปิดดูกันก็แล้วกัน ในส่วนของตรงนี้พี่นัทพอสรุปมาให้กับคลิป อี พี ที่เก้านี้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วสุดท้ายนี้พี่นัทก็จะนำภาพและเพลงมิวสิก ของคุณคริสตี้มาให้ฟังกันว่าเขาสามารถที่จะถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของเพลงเพลงนี้ได้ดีขนาดไหน แล้วคุณฟังแล้วคุณรู้สึกยังไงกับเพลงเพลงนี้นะคะ ก็ นำมาฝากกัน แล้วก็อยากจะให้ทุกคนวิเคราะห์ พิจารณา ในเรื่องของน้ำเสียง การเดินบุคลิกท่าทาง การใช้มือ การใช้สีหน้าอารมณ์ เขาสามารถที่จะถ่ายทอดมาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วพี่นัทก็ได้รับอนุญาตมาลงให้กับทุกคนได้ดูกันเพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ หวังว่าคงจะเข้าใจกันได้มากยิ่งขึ้นกับการ เป็นนักร้องแล้วก็ร้องเก่งขึ้นได้ภายใน ยี่สิบ วันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีข้อสงสัยข้องใจยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปพี่นัทได้เลยนะคะ พี่นัทจะตอบให้ก็แล้วกันค่ะ สำหรับคลิปนี้คงไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ
น้องคริสตี้กิฟสันนะคะ รู้สึกดีใจนะคะได้มาร้องเพลงแล้วก็ร่วมงานดีๆแบบนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานด้วยนะคะ ไม่รักไม่รู้ว่าเจ็บใช่ไหม หากเจอกับใคร ไม่ตายก็แทบจะบ้า แค่เจ็บเพียงครั้งเหมือนเป็นวิชา เธอเจตนา ย้อนปัญหา ให้ฉัน เธอทำอย่างนี้มาแล้วกี่หน ทำมากี่คน ที่สอนวิชาข้างฉัน หากรู้แบบนี้ขอเป็นเพื่อนกัน เรื่องของเรานั้น อยากจะหนีไป ให้ไกล ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันถึงเรื่องวันเก่าๆแต่ทำไมภาพของเขายังติดอยู่ที่หัวใจเหมือนสายตาเธอจ้องยังคอยมองอยู่ไกลๆอยากโยนทิ้งไป กับเจ็บที่ไม่มีเธอ ไม่รักไม่รู้ว่าเจ็บ ใช่ไหม บอกใครไม่ได้ ว่าใจนั้นเจ็บเหลือเกิน ปล่อยให้ความช้ำทมสวงเป็นเดิม ปล่อยให้เธอเดินเธอเดินข้ามใจฉันไป โอ้ยเจ็บจริงๆ <laughs> ไม่ได้คิดไม่ได้ฝั ถึงเรื่องวันเก่าๆแต่ทำไมภาพของเขายังติดอยู่ที่หัวใจเหมือนสายตาเธอจ้องยังคอยมองอยู่ไกลๆอยากโยนทิ้งไป กับเจ็บที่ไม่ได้เจอ ไม่รักไม่รู้ว่าเจ็บ ใช่ไหม บอกใครไม่ได้ ว่าใจนั้นเจ็บเหลือเกิน ปล่อยให้ความช้ำทนสูงไปเลย ปล่อยให้เธอเดินเธอเดินข้ามใจฉันไป ขอบคุณค่ะ